สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ร่มบินไทยบ้านที่ทุกคนรู้จักกันดี วันนี้จะพามาชมบรรยากาศการบินพารามอเตอร์เที่ยวชมมหาวิทยาลัยอันไกลโพ้นนามว่ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ว่ากันว่าที่นี่คือมหาวิทยาลัยในป่าใหญ่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ภาพรวมการบินทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปชมกันเลย
มันสุดยอดมากครับผม
เปิดกันที่สนามบินห้วยแกงจังหวัดกาฬสินธุ์พวกเราก็มาออกสตาร์ทกันที่นี่ ออกตัวไปแล้วฮะสำหรับผู้กองบูมนักบินแห่งกองทัพบกผู้ทำลายทุกสถิติ วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองร้อย เอช เอฟ พร้อมกับร่มเทพเจ้าแห่งสายลมดูเด็กฮาร์ดรอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เมื่อขึ้นไปแล้วก็บินยืดเส้นยืดสายรอทีมงานที่ตามมาอีกหนึ่งลำ มาแล้วฮะสิ่งแรกที่เรียกว่ากักนักบินใหม่ ทุกครั้งที่มีการขึ้นบินนะฮะก็จะดูแลการ take off โดยครูฝึกหมอประสิทธิ์ ได้เวลา take off วันนี้ลมแรงฮะครูฝึกก็ช่วยดึงเครื่องเพื่อความปลอดภัย ไปแล้วสำหรับสิ่งแรกที่เรียกว่ากักนักบินใหม่วันนี้ใช้เครื่อง ซี แม็ก หนึ่งเจ็ดห้า ของครูฝึกพร้อมร่มสายชิลแม็กพาราพิทบูของผู้กองบูม ดูสิฮะไฟนี้บินฟรีอีกแล้ว จุดหมายปลายทางของการบินในวันนี้เราจะบินเดินทางไปเที่ยวชมมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งระยะทางการบินไปกลับก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ระหว่างนี้นะฮะก็บินรอสัญญาณเริ่มต้นการเดินทางจากผู้กองบูม ผู้กองบูมให้สัญญาณแล้วฮะ ออกเดินทางกันเลย Let's go
บินไปมหาลัยกาฬสินธุ์ครับผม พื้นที่นามนครับ
มาชมบรรยากาศการบินเดินทางของพวกเรากันครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรง การบินเดินทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับ ทุกครั้งที่มีการบินเดินทางพวกเราก็จะบินเกาะกลุ่มกันไป พูดคุยกันไป ถ่ายรูปกันไป แน่นอนครับว่าโคตรสนุก โน่นฮะ จุดหมายปลายทางของเรา เอาละฮะ ได้เวลาบินถ่ายรูปกันซะหน่อย
โอเค ขวาไป ขวาไป โอเค ซ้ายมา ซ้ายมา
ซึ่งการถ่ายรูปนะฮะพวกเราก็จะพูดคุยให้สัญญาณกันครับ ให้บินไปทางซ้ายบ้าง ขวาบ้าง เพื่อให้ได้รูปออกมาแบบสวยๆ
ซ้ายมา ซ้าย โอเค สวย ขวา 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 โอเคครับ โอเค ไปเลยครับ ตรงไปมอเลย
มาพูดถึงร่มกันสักหน่อยฮะ ร่มแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติในการบินไม่เหมือนกันครับ วันนี้ผู้กองบูมใช้ร่มดูเด็กฮาร์ดรอน ซึ่งเป็นร่มสายเดินทางโดยเฉพาะ แน่นอนครับว่าการบินเดินทางก็จะมีความเร็วมากเป็นพิเศษ และที่สำคัญนะฮะ ยังบินได้นิ่งและก็สู้ลมได้ดีอีกด้วย ผิดกับผมเองฮะ วันนี้ใช้ร่มสายชิลแม็กพาราพิทบู เป็นร่มบินกินลมชมวิว พอมีเดินทางฮะก็จะช้าซะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับ เราบินไปด้วยกัน ใครเร็วกว่าก็บินรอกันไป แน่นอนครับว่าคุณจะบินได้เร็วกว่า ถ้าคุณบินไปคนเดียว แต่จะบินได้ไกลกว่าฮะ ถ้าเราบินไปด้วยกัน มาถึงแล้วครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่นามน ซึ่งที่นี่ถือเป็นมหาวิทยาลัยอันไกลโพ้นตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่อันเขียวขจี บรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมาก เอาละฮะ บรรยากาศทั้งหมดของที่นี่จะเป็นอย่างไร ตามไปชมกันเลย จุดแรกที่เราเห็นก็คือถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยครับ ถัดมาก็คือภาพรวมของมหาวิทยาลัย และนี่คืออาคารศูนย์ความเป็นเลิศด้านสิ่งทอพื้นเมืองแพรวากาฬสินธุ์ ด้านล่างขวาคืออาคารฟ้าแดดสองยางหรืออาคารคณะศิลปศาสตร์ และนี่คือสนามกีฬากลางและอาคารยิมนีเซียมต่างๆ ด้านขวาที่เห็นอยู่นี้นะฮะคืออาคารกิจการนักศึกษาครับ และนี่คืออาคารหอประชุมอเนกประสงค์ ที่เห็นอยู่นี้คืออาคารคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา ด้านหน้าคืออาคารห้องสมุดครับ ถัดมาด้านซ้ายคืออาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพ มาชมกันต่อห้าที่นี่คือที่จอดรถบัสรถตู้ของมหาวิทยาลัย และนี่คือหอพักนักศึกษาหญิง มาชมกล้องอีกมุมกันบ้าง ตึกที่เห็นอยู่นี้คืออาคารบริการการศึกษาและบริการกลาง จ่ายค่าเทอมนะฮะก็ต้องจ่ายที่ตึกนี้แหละครับ ด้านขวาคือคณะวิทยาศาสตร์ที่ว่าไปแล้ว ส่วนด้านซ้ายคือห้องสมุด และนี่คืออาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ที่ทำงานผมเองนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายสุดก็คือโรงอาหาร อีกมุมห้าของคณะศึกษาศาสตร์ และนี่คืออาคารที่พักบุคลากร สี่สิบแปด ยูนิต วงเวียนกลางมหาวิทยาลัย มาดูอีกมุมของสนามกีฬาครับ แต่มาที่บรรยากาศด้านบนพารามอเตอร์กันบ้างครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรง เวลาถ่ายภาพก็จะไม่นิ่งสักเท่าไหร่ เอาละฮะ ได้เวลาบินกลับกันแล้ว วันนี้ก็พาชมแบบคร่าวๆกันก่อนแล้วกันครับ โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่บรรยากาศการบินกลับนะฮะก็ฟินเหมือนเดิมครับผม บินไปถ่ายรูปไปชมบรรยากาศไป มีความสุขแบบสุดๆไปเลยมาถึงพื้นที่สนามกันแล้วครับตอนนี้เอาละฮะ สิ่งแรกที่เรียกว่าก็จะขอ landing low pass ขวางลม มาดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า
ขาล่างเลยขาล่างเลยขาล่างเลย ว่าจะห้าม
ผู้กองบูมนะฮะก็เตรียม landing ฮะ วันนี้ขอแบบนิ่มๆครับผม ภาพรวมในการบินในวันนี้นะฮะ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสนุกสนานและก็ประทับใจมากๆครับผม พบกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ วันนี้สวัสดีครับ
เออทำชูสองนิ้วสิคะ action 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 พูด action action <laughs>